โดนัลด์ ทรัมป์เผย อีลอน มัสก์ อาจถอนตัวจากรัฐบาล ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กล่าวว่าอีลอน มัสก์อาจลาออกจากรัฐบาลในอีกไม่กี่เดือน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าที่ปรึกษาที่มีอำนาจมากที่สุดของเขาจะยุติบทบาทในรัฐบาล ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กล่าวว่าอีลอน มัสก์อาจลาออกจากรัฐบาลในอีกไม่กี่เดือน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าที่ปรึกษาที่มีอำนาจมากที่สุดของเขาจะยุติบทบาทในรัฐบาลทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ว่าอีลอนเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่เขามีบริษัทหลายแห่งที่ต้องบริหาร ผมต้องการให้เขาอยู่ให้นานที่สุด แต่จะมีจุดหนึ่งที่เขาต้องลาออก มัสก์เป็นผู้นำของกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือโดซึ่งมีบทบาทนำในการปรับลดขนาดและปฏิรูปรัฐบาลกลางทรัมป์กล่าวว่างานจะดำเนินต่อไปภายในหน่วยงานต่างๆ ความคิดเห็นของประธานาธิบดีสหรัฐเกิดขึ้นหลังจากมีข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเวลาของมัสก์มีจำกัดนอกจากนี้มัสก์ยัดงอเผชิญกับอุปสรรคที่รัฐวิสคอนซินซึ่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งปฏิเสธผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาของรัฐที่มัสก์เป็นผู้สนับสนุนแม้ว่าเขาจะบริจาคเงินส่วนตัวมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์และปรากฏตัวในการหาเสียงในช่วงสุดสัปดาห์นอกจากนั้นยังมีปัญหาอื่นๆมากมายสำหรับมัสก์หลังจากเทสลาบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของเขายอดขายลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สาม เดือนแรกของปีทำเนียบขาวไม่ได้เปิดเผยกรอบเวลาใดๆสำหรับการปิดโดดและหน่วยงานสำหรับลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลไม่ควรจะกลายเป็นองค์กรถาวรในรัฐบาลแต่หน่วยงานนี้อาจได้ข้อสรุปเร็วกว่าที่คาดไว้โดยจากเดิมที่ตั้งใจให้ดำเนินการจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบหก ตอนนี้มีสัญญาณว่าโดยกำลังจะปิดตัวลงแล้ว เจ้าหน้าที่โดยอาจถูกย้ายไปที่หน่วยงานของรัฐบาลกลางต่างๆซึ่งควรจะเป็นผู้นำในการลดค่าใช้จ่ายรัฐบาลกำลังดำเนินการเลิกจ้างเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อบรรลุเป้าหมายบางส่วนที่มัสก์และทรัมป์วางไว้ เดิมทีโดยถูกมองว่าเป็นคณะที่ปรึกษาอิสระโดยมัสก์มีความเป็นผู้นำร่วมกับนายวิเวก รามาสวามีผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีชีวภาพนายรามาสวามีลาออกจากคณะกรรมการและลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าการรัฐโอไฮโอและโดก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโดยโดเต็มไปด้วยพันธมิตรของมัสก์ซึ่งถูกส่งไปทำงานทั่วทั้งระบบราชการเพื่อยกเลิกสัญญาจ้างเข้าถึงข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนและผลักดันให้มีการตัดงบประมาณ มัสก์น่าจะมีวาระการดำรงตำแหน่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วเขาได้รับการว่าจ้างให้เป็นพนักงานพิเศษของรัฐบาลซึ่งหมายความว่าเขาสามารถทำงานได้เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ วันในระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน มัสก์ไม่ได้ให้คำมั่นว่าจะออกจากรัฐบาลภายในวันใดและไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลตรวจสอบเวลาทำงานของมัสก์อย่างไรในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมจะเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ วันนับตั้งแต่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ทรัมป์กล่าวกับนักข่าวที่ห้องทำงานรูปไข่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมว่า ผมจะเก็บเขาไว้ตราบเท่าที่ผมสามารถเก็บเขาไว้ได้ และเขาเป็นคนที่มีความสามารถมาก ทรัมป์กล่าวเมื่อวันที่ สาม เมษายนว่า ผมต้องการให้อีลอนอยู่ให้นานที่สุด อันดับแรกผมชอบเขาอันดับสองเขาทำหน้าที่ได้ดีมาก อันดับสามเขารักชาติ นั่นคือเหตุผลที่เขาทำอย่างนี้ เมื่อมัสก์ลาออกทรัมป์กล่าวว่า รัฐมนตรีจะเข้ามาควบคุมทั้งหมด ซึ่งหมายถึงผู้นำของหน่วยงานต่างๆ ที่ได้รับการรับรองจากวุฒิสภาแต่โดยจะยังคงทำงานต่อไป